ของเรา คุณความดีปกปักผู้สุคนเบิดเกียนี่ทุกคนจงฟังเรา คือในตอนนี้เรามีสัญญาผูกมัดกับพระสหายขุนเขาไม่เห็นสีทุสาแห่งเมืองแก้วปากการว่าถ้าพระรถมีบุญมีคุณอายุครบ25 ปีสิให้แต่งงานกับองค์หญิงแก้วกัลยาองค์หญิงแก้วปานีแต่ตอนนี้พระรถทั้งสองมีอายุแค่13 ปีและองค์หญิงมีอายุแค่12 ปีเราจึงขอบอกให้ทุกคนรับทราบไว้ และมีบุญมีคุณลูกชายของพ่อสิวาจังไดล่ะลูก
ป้าพอเรา13 ปีมีคู่มันคู่หมายแล้ว
แม่นแล้วล่ะโต้ง
25 ปีก็จะได้แต่งการแต่งงานสมัยว่าเป็นตดีใจแต่เมื่อวานเป็นบ่จาม
แมน
อีปอบนี่ใส่สุดเดียวมากกว่ามันแก้วมังกรแบบนี้
เฮ้ยนี่ว่าแก้วมังกรบอกก็ยังแก้วมังกรเนาไหม
พ่อรอดีใจว่าเพคะเสด็จโกนหัวเทียนว่าสุเด็จพ่อเด็จแม่ฟังกันนะเพคะ
ว่าจังไดลูกมีบุญมีคุณลูกแม่
ขาติยาลาเท้า ยังน้อยหนุ่มจุมจีบ่ท่านมีความคิดว่าสิมีเมียสอน ตอนนี้ใจบ่ท่านหาวน้ำผู้สาวกำลังมวน มีคุณคิดทบทวนฟังกระแสพ่อแม่เว้าย่านเสียหน้าหาบ่คือ
ลูกบอกคิดลวงดื้อถือพ่อแม่เป็นหลักหากขักใจยังตกลงว่าสิรอวันนั้น บ่เห็นกันหนอเพียงครั้งยังจำยอมพร้อมทุกอย่าง เสด็จแม่เบญจางแม่ผู้เดียวเท่านั้น ผู้หญิงที่ ลูกหักเฮียง ในตอน นี้ โหในตอนนี้ลูกหักแม่ที่สุดบ่ฮู้จักความหักยื้อและทั้งสิ้น
แต่ว่ามีคุณกับบ่คิดพระไทยเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ดอกพระเจ้าค่ะ
แม่นพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่เอ้ยสั่งมาเว่าให้แม่หักสุดหัวใจขันเจ้าทั้งสองไปแต่งงานแม่สิตามไปด้วยตอนนี้บ้านเมืองของเฮามันห่อนแต่ได้ลูก
เสด็จพี่เพคะ แล้วพระเขาว่าลูกชายของมาลาล่ะจะบอกให้มีครูมันครูหมายบอกให้มีครูข้องหรือเพคะเสด็จพี่
บ่เป็นหยังดอกพะยาค่ะเสด็จแม่ มอมฉันเข้าใจโตมอมฉันดี ว่าเป็นแค่ลูกเมียหน่อย
โอ้ลูก
มีบังอาจไปเทียบบารมีกับลูกเมียหลวงดอกพระเจ้าค่ะ เอ๊ะหรือว่าเสด็จพ่อหักลูกพ่อทอกันบอกพระเจ้าค่ะ
เขาว่าลูกนี่คือบอกแบบนั้น นี่มาล่าให้พวกเจ้าน่ะใจเย็นๆไว้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา รับรองว่าถ้าถึงเวลาแล้วแหละ พระเขาว่าลูก ขอสิหาผู้หญิงที่ดีที่สุดมาเป็นคู่ครองให้กับพระเขาว่าเลยลูก
ข้อพระทัยพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จพี่เพคะ ราชการเสร็จสิ้นเบญจางขอโตก่อนสิพาลูกไปเที่ยวเล่นให้หายห่อนซุ่มเย็น รู้สึกว่าเบญจางอยู่ตรงนี้นะ เบญจางสิอึดอัดนะเพคะ
เอา
หม่อมฉันทูลลา
เบญจาง
ไปเพคะมัมฉันอือละคือการหนหวย
องค์เหนือหัวฟังผมเบาให้ซ่อมเบิงผู้เมียหลวง ดูท่าทางชิงชังน้องผมผู้เมียน้อย ทั้งที่พระมเหสีเบญจาง ตอบตกลงตามกติกาที่สิอยู่นำกันทุกอย่าง แล้วแบบนี้สิซอยกันบริหารบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้าได้จังใดพระเจ้าค่ะ
นี่ท่านราชครูคืนเป็นแบบนี้เราจะทำจังใดดี
ม่อมชนิรอบรู้โหราศาสตร์ย่ามสามตา วาสนาภัยดี วาสนาภัยลายภัยสิตายก็ยังหูราชคู่ในมองสอดหูไปเบิดตลอดเที่ยง ดีให้กะซองเห็น ที่บ้านเมืองฮอนเป็นฟืนเป็นไฟบ่พัฒนาไปนามาหลังกับพอว่า มีโตกะลิบานกะลิเมืองพระเจ้าค่ะ
มีตกลิบันกลิเมือง ทหาร
ไปค่ะ
เอาวีวึงไปประหารเดี๋ยวนี้
บ้านนี้กะลีบ้านกะลีเมือง
ไป
มึงจะเป็นเหตุผล
ลา ไหนไหนเอื้อยก็สิตายแล้ว
ตายรถ
ฝากดูแลผัวเอื้อยนะเด้อ
ผู้ใดผัวเจ้า
อาจารย์เทมือกอง
โอ้ยกระสันป้อมฉันว่าจะประหารมาเลยพะยะค่ะ
เฮ็ดจังไหนอาจ
เอามันไปเฮ็ดปุ๋ยใส่ดอกดาวเลี้ยงท้องหนายังมีประโยชน์กว่านะพะยะค่ะ
องค์เนื้อหัวพระเจ้าค่ะ น้องวึงบ่แม่นโตกะลิบานกะลิเมืองดอก โตกะลิบานกะลิเมืองโตซ้วยที่หม่อมฉันกล่าวถึงนั่นก็คือ พระโอรสฝาแฝดจังใดล่ะพระเจ้าค่ะ
มีบุญมีคุณ นี่ท่านราชครูแล้วเราจะทำจังไหนในเมื่อพ่อภาคหน้าเราก็สิมอบอำนาจให้มีบุญมีคุณปกครองบ้านของเมืองแทนเรา
พระองค์ก็ฆ่าไปตีละพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ฆ่าตัวนั้นพระเจ้าค่ะ
แม่นเหล่าเพคะ ถ้าพระองค์นะคะเมียหน่อยต้องใจใหญ่ ตัดไปจากทั้งแล้วเรื่องราวทุกอย่างก็สิดีขึ้นเองเพคะ
พี่ราชครูสมบูรณ์บัวบอกค่ะ แค่นี้ละเทศออกจากบ้านจากเมืองเราจะได้บ่
แม่นเหรอท่านราชครู
ม่อมฉันว่าเกรงหาทางออกบ่ได้แล้วในประเทศไปก็บอกคือตาย เพราะว่าในศาสตร์ที่แล้วเนี่ยนะ พอพระองค์ได้ไปฆ่าเขาเอาไว้
ฮะ
ศาสตร์นี้สองกุมารน้อย นำมาเอาชีวิตพระองค์พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ ถ้าเสด็จพี่ต้อง
คิ้วขึ้นอย่างนี้เนี่ย
มาลากับลูกนะพูดมาได้นะเพคะ
บ่ได้นะพะยะค่ะเสด็จพ่อ แต่เสด็จพ่อเป็นยังไงอ่ะ ผมจากการเสด็จแม่ต้องอยู่มาได้เสด็จแม่
ตอแหลเลย
พวกเจ้าทั้งสองก็ต้องห้องให้ไปเลย นี่ท่านราชครูจักรวาล เราท่านมีแผนการจังไหนที่สิขามีบุญมีคุณลูกไส้ของเราโดยที่มันไม่เห็นสีเป็นจากโอหูเรื่องเหรอฮะ
ง่ายนิดเดียว วางแผนเอากุมารน้อยสองพระองค์ออกไปป่า องค์ไตรเทพราชา ผู้บิดาเท่านั้นลงมือฆ่าคนฝัง ด้วยพลังสายเลือดนั้น คือกำไยมหาศาล เอากุมารลงหลุมเคลียดินกบไว้ ทงไม่ตายลงพื้นธรณีด้วยมือพอ พระองค์เฮ็ดได้บ่คือคำขอจากท่านผีเฒ่าปูเมืองเฮ็ดได้บ่พระเจ้าค่ะ
ตกลงท่านราชครูเราตกลงทำตามแผนการของท่าน นี่มาลาภะคะว่าลูก พวกเจ้าทั้งสองมาต้องเป็นห่วงเด้อปีสิทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ขี้เงีย
เพื่อมาลาเมียที่รักของพี่พร้อมด้วยภะคะว่าลูกชายของเฮา
เพคะเสด็จพี่
และที่สำคัญพระองค์ไม่ต้องกังวลไปเลย เรื่องราชทายาทผู้ที่มาสืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์ พระองค์ยังมีพระโอรสพระควาผู้เป็นปังมากพร้อมด้วยบารมี เบิ่งนาตี ออร่าออร่า
เบอร์ดี้เบอร์ดี้
โรบัสต้า
คิดฮอดเด้อคิดฮอดไป คิดฮอดผู้สาวขอนแก่นนี่ล่ะเยอะไสล่ะ นอนในเต็นท์ คิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อแล้วไม่เจอกันนานคิดฮอดเด้อที่ไม่เจอกันนานไม่ห่างไม่ได้มาพบกันไม่ห่างไม่ได้มาพบกันเสียงคำลำพันก่อนจะนำคนดีลืมอายแล้วละบอนอสาวลืมอายแล้วละบอนอสาวลืมผู้บ่าวที่อยู่บนเวทียังคิดฮอดกันมานอนลืมแล้วบอกให้พอแต่กี้อย่าลายอย่าลายไปคิดมีอย่าลายอย่าลายไปคิดมีจะลงอีกทีที่น้ำตาแสดงแพ้เวลาสถานการณ์คือเก่าถึงวันนั้นสถานการณ์คือเก่าคงได้พอมายืนไกลเลยสุดลำเพื่อลุ้นรอพบรอเจอวันน้ำเธอว่าคงมาพอเราวันนั้นให้มาเด้อพยาวเป็นสาวตากูหวานจอนอ่อนแอวนานแล้วไม่ได้เจอสายตานานแล้วไม่ได้เจอสายตากูส่งสัญญาว่า love you สิแนวยำเราออกจากบ้านสีแดงที่เราแนงกูลังคนนั้นแล้วนะฮะคนก่อนกันแซวแซวนะฮะคนก่อนกันแซวแซวก็เสียงแค่แพ้ว่าเตยเลยยาวๆก็เสียงแค่แพ้ว่าเตยเลยยาว
เอาก็มานอนอยู่ในเต็นท์
ไอ้ล่ะ
ข้างหน้าผู้ใดกัน
เขาลำคนมีงานบุญมันมวนในเขาคนมีงานบุญมันมวนส่วนลำพอเจอไปเลยโดนยางขึ้นบนบ้านละลำยาวลำเลินลำเพลินลำใส่ลำสีห้อยเออหนอกำลังลำเจ้าผู้สาวมาฟ้อนใส่ของทางเจ้าผู้สาวมาฟ้อนใส่ฟังเสียงของอายอยากกินนางอยู่เด้อ รอเธอรอเธออยู่หน้าเวที ตรงนั้นเคยมีเรื่องในความจำมากมายเสื้อลายคนนั้นยังจำขึ้นใจผู้สาวบ้านนาไว้บ่ได้ถามหา ยังหอดยังอีกนานอยู่ดื้อยังหวังได้เจอความจำบอกเคยลบจางอยากกลับไปเห็นอยากกลับไปเจอขอจะหูบ่นอนางไอคิดฮอดหลาย ยำแสงไฟใส่เห็นหน้ายำแสงไฟใส่เห็นหน้าโอมาลำใส่ลำยาวคิดออนไลน์เดินสาวนาเสียงอายแล้วไม่นอเหมือนกันบ่ละเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนกันบ่ละเหมือนเดิมหรือเปล่ามาเด้อเฮามาฟ้อนกันนานเหมือนกันว่าเราพบกันเด้อ ลา คนหวานสายตา อย่าลืมอาย
ไปส่งไปส่งให้แน่ไปส่งไปส่งให้แน่ยกมือจะแน่อยู่ข้างเวทีคนมวนแล้วก็มวนอีหลีในบ่อลำนี้มันผู้บ่ตายเหมือนกันได้แต่ต้องทำใจตั้งใดก็ได้ฟังเดินฟังจะขอเอียงรำรีรำไร
น้ำตาเขาเอ่ยได้โศกปันฟังหลังไหล ถึงจังหวะดนตรีจะเล่าใจก็ต้องห้องให้ตามบทบาทลีลา
เศร้าเดเศร้าเด อ่อนไปน้ำมือเป็นน้ำตา เตยโศกเตยโศกก็ยังว่าแฟนเพลงขอมาเฮาก็ต้องตามใจ
โอ้ยจังหวัดดอกเอาให้เตือนใจเพิ่นลำสิ่งลำเยาลำเดินลำเพื่อกับพ่อว่าอันนี้ละบ่ขอใจโศกโลกไอ้โลกโอเคผู้พาเกิดจากท้องพ่อไม่มาจากบ่อลำฟ้าหรือคนฟังลำ
เปิดแหงให้น้องทั้งมวลทั้งห้องให้ไปนำ ผู้ขอเพลงแห่งกำลังเมาซ้ำ อันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็ห้องมา ว่า
ถือใจสาโส สิโสดเอาดอกนาได้โสถึงน้ำหูน้ำตาตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี้เลย
เคยไปแต่คนไหนสี่แจงเคยไปแต่คนไหนสี่แจงปวดแฝงเงินทองแห่งเลือนฟันไปน้ำมันเสียงสะอื้นเพื่อนเล่นอยู่ยังคืนขอได้เอ่ยขอได้อ่อนได้โยกขอเต้นสะโพกเพียงแต่น้องสังบ่รู้ตนมาลำบาก ผู้ฟัง ขอนแก่นขอเสียงได้แล้ว
เปิดเพลงแทนรอทั้งมวลทั้งห้องให้ไปนำผู้ขอเพลงแห่งกำลังเมาสับ ขันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็ห้องมาว่า
ถึกใจสาธุ สิสู่อดเอาดอกนา ใจโศกทั้งน้ำหูน้ำตาตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี้เลย
เตยไปแต่บันไดที่แต่งเตยไปแต่บันไดที่แต่งคนคอยแห้งแห้งเมาแห้งเลินอ่อนไปน้ำทั้งเสียงสะเอิญเพื่อนเล่นอยู่ยังคืน
ขอน้ำเดือบ่ได้มันมีผมหัวใจสมองแห้งแต่น้องสปอร์ตหลุดตอดหมอลำบากผู้ฟัง
ขอพิเศษคนโสดทุกคนทุกคนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
บ่กล้าไปไกลดอก
ย่านไปกอดเพิ่น
ยาน
ต้องจบจริงจังทำอย่างจริงใจ เมื่อหนทางไปสองเราเจอทางตัน ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องเห็นหน้ากันปรับความสัมพันธ์คบกันเป็นอายเป็นน้อง ขอเก็บข้าวของออกจากห้องใจอายพบหน้าเขาได้บ่ไว้ใจเจ้าของอายเป็นตาฮักเป็นตะกอดเป็นตาจองแต่มาเจอน้องตอนมีเจ้าของหัวใจ บอกลาจะยันเพ้อใจไปกอดเพราะความคิดหอดมันบอกเอาไว้ออกไป บอกลาจะยันเพ้อแลนไปกอดอย่าท่าที่จอดให้ความคิดหอดบ่รังต้องกลุ้มใจดำทั้งที่น้ำตา ใจดำทั้งที่น้ำตา บ่ยอมรับการเมื่อยามที่อายโทร หา เมื่อสุดทางฮักก็อย่ามาคักจริงน้องขอเดินหลีกจากเส้นทางคบหาเป็นมือที่สามเพราะความบอกหูก็ผ่านมาให้บาปด้วยน้ำตาก่อนโบกมือลา แฟนเพอ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยเร็ว
กินเรายังพนักเข้าเนี่ย
เราเชื่อเราเชื่อ
บ่เชื่อหรอก
บอกลาจะยันหัวใจไปกอดเพราะความคิดออกมันบอกเอาไว้ออกไปบอกลาจะยันเธอแล้วไปกอดอย่าทาที่จอดให้ความคิดฮอดบ่รังต้องกลุ้มใจดำทั้งที่น้ำตา ใจดำทั้งที่น้ำตา ก็ยอมรับการเมื่อยามที่อายโทร หา เมื่อสุดทางฮักก็อย่ามาคักจริงน้องขอเดินหลีกจากเส้นทางคบหาเป็นมือที่สามเพราะความบ่ฮู้ก็ผ่านมาให้บาปด้วยน้ำตาก่อนบอกมือลา แฟนเพอ
ห่วงพี่ที่ปอยเป
ขอเสียงทีมงานอีสานนครศรีแน่จ้า ยกเด้อยกเด้อ
ยกนะ
ยกเรา
ปวดแขนปวดแขน
ยกแล้วยกแล้ว ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หล ยปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสารคนรอนี่น้อเป็นห่วงใยแต่ทำไมเงียบหายไปกับโลก ส่งไปนาน ไม่นานก็หันมาแต่ปีก่อนมันบ่เห็นพี่ย้อนพี่ย้อนขึ้นบ้านอยากไทยหรือว่าอายถึงไฟแห่งสงครามทำให้จบชีวิตจังมิดเลยน้อยใจเอ่ย หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครหรือยัง คิดต่อต่าง ต่อต่างเป็นอย่างน้อยจังมาแปลมันจะแปลกแท้แท้แท้คนแย่เป็นนางไปโต๊ะข้างอยู่ว่างทางไหนหรือไอไปเป็นเฉลย แห่งสงครามน้องเขาแล้ว
น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลยกินได้แต่เหล่าสี ไปอยู่ปอยเปตเป็นเหตุหรือไรพี่อา ไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยกับใครหรือยัง เล่าแม่เล่า คิดต่อต่าง ต่อต่างเป็นอย่างน้อยจังมาแปลมันก็แปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่เป็นนางไปโต๊ะข้างอยู่ว่างทางไหนหรือไอไปเป็นกระเทย แห่งสงครามน้องเขาแล้ว
พี่แดงพี่แดง
จ้า คนน้ำใจแดงพี่เอ๋ยพี่แดงไม่ตอบน้องเลยถึงรู้พี่แดงน้ำใจเจ้าแลมาตั้งนานจังเลย หรือพี่ตอบไม่เป็น หรือเห็นน้องเป็นกระเทยพี่จึงแลน้ำใจ จดหมายน้องนี้ ไม่มีสักนิดหรือไง ที่จะเขียนไปให้เธอคงไม่เจอหล่นหายตรงไหน หรือว่าพี่ทิ้งไปแล้วหรือแพ้
และหนูข้าไปได้ดังใจ ที่บ่ได้แล้วลงที่ ไปแล้ว ไปแล้วใจดำให้น้องหาแม่ใช่เอ่ยงานที่สามที่หาจังหายจอยลอยใจ ตอบบ่ได้ บ่ได้ละบ่บ่บ่ได้ละบ่บ่บ่ได้ละบ่บ่บ่ได้มีผู้บงการคอยบัดอยู่มานะอยู่ไฟแดงเศร้า เขียนจนเท่าโอ้ยจนเท่าบ่มีทั้งสองการรอและหลังแดงน้ำใจพี่แดงให้เห็นงอแดงนอนบ่ได้สอนโอ้ยได้สอนที่เขียนต้องเป็นปีบ่เป็นตาบานนี้น้ำตาบ่พอรอ แดงจ้าแดงจ้าบ่ต้องกันนาขอลูกคือพอ เมื่อแรงน้ำใจขอนอนร้องไห้คนเดียวในห้อง ไม่โกรธไม่เคืองที่แดงเปลี่ยนแปลงก็ตามหัวใจทำไมพี่แดงไม่ตอบน้อง ขอบคุณมาลัยจากแพทย์เมืองขอนแก่นนะคะ โลกที่แดงได้เขียนไปแล้ว โอ๊ยไปแล้วใจดำแท้นอหาแน่ใช่เอ่ยงานที่สามที่หาจังหายจอยลอยใจตอบบ่ได้ บ่ได้ละบ่บ่บ่ได้ละบ่บ่บ่ได้ละ บ่มีผู้บงการคอยบัดอยู่บ้านนะอยู่ไฟแดงเศร้า เขียนจนเฒ่าโอ้ยจนเฒ่าบ่มีทางตอบการรอและหลังแดน้ำใจที่แดงให้เห็นงอแดงนอนบ่ได้สอนไปสอนสิเขียนต้องเป็นปีบ่แม่ตาบานี้น้ำตาบ่พอรอ แดงจ้าแดงจ้าบ่สนกันนาขอลูกคือพอ เมื่อแรงน้ำใจขอนอนร้องไห้คนเดียวในห้อง ไม่โกรธไม่เคืองที่แล้ว เปลี่ยนแปลงก็ตามหัวใจทำไมพี่แดงไม่ตอบน้อง